ขายคนงามพี่น้องขายเดี๋ยวเรามาซื้อซอสไอ้นึ่งขึ้นมาเนีปลาเครือปลานดำคลองบ่ะเออพี่น้องในขาปลานดำคลองแล้วเอออโ้ปลายังนไงกระหองในต้นคได้เอลยพ่อคนนี้ป่ะต้นหนึ่งสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไฟนะพ่อเก่าขางเจ้าเนาะเจอคนจะสู้เนาะสวัสดีสวัสดีพี่น้องป้องไฟเก่าคือเดียวหนูพี่น้องเด้อนี่จะพาพี่น้องมาลิ้น ตลาดลาวเป็นบอกวันนี้เรามีโอกาสมาเรียนทีนตลาดลาวเ้าทุกคนเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิงบรรยากาศภายในวัดวัดศิเปบศภายในเราทุกคนเนาะ้ายติดตามมาเลยทุกคนไปเบิงน้ำกันพี่น้องคนจะร่าจะน้อยพี่น้องตลาดลาวพี่น้องมีเครื่องปั้งูดงลายแห้งพี่น้องันแถไปเบิงน้ำกันเพี่น้องเด้อคืนร้ายวันนี้นะไปเฮ้ยโลพี่น้องวันนี้กะเบิงบรรยากาศเนาะบรรยากาศแดดกำลังแบบแห้งๆเลยพี่น้องบรรยากาศห้าโมงเนาะห้าโมงห้าโมงป่ายนิดนึงพี่น้องรู้สึกแบบโคตรลายแห้งเลยเนี่ย่คือตลาดลาวพื่อน้อง นี่เพื่อน้องเบื้องบรรยากาศโซนนันน,น,นน์นายมาเนาะโซนนันน์นางของสุขแวบบ็บเครื่องปัางของดงไล่นะครับไลาย,นะล,าย,ล,ายล่อ,อีรีบอเตอร์เขาเป็นยบอเตอร์มาหนิเดีเขามาหน้าแเป็นยังไงเขาบรรยากาศภายใไนไงกันพี่วะม่วนเนาะทุกคนเนาะต้องกินมีโคกจะเป็นอาหารการกินเนต่างๆพี่น้องป้าท่านโตเนี่ยเขามีนะขวดดวงพี่น้องเออดวง,นะดวง,ดวงไปตัวนี้เนาะ ตัวนี้เนาะลายพิล็อปตอตัวนี้เนาะนะอาจจะเป็นตัวต่อลายแห้งเหรอจะเบิ้งเนาะเขาเบิ้งโซนนันนี้ก็ู้สึกแบบคนลายเลยคนลายแห้งนี่คือตลาดลาวเนาะตลาดเนาะอาหารการกินอย่างครบสุดนีู่ในนั้นเลยอู้นไอ้บ้าในี่ก็บุก้าวาวันไดเท่านี้โปรลายพิล็อปต์พี่นลังเอ็นอะไรจะมีแบบ ข้ามันละหนักกันไผักมีซีซอนเนี่ยต่างๆไปเนาะผักก็มีนะไปเนาะหมักผักกับกินผักมังมีกินมีเนาะเบิ้งป่าเนาะจะหาเบิ้งป่าเนาะเจอเราหาเบิ้งป่าเดียวนะอาจจะหาเบิ้งป่ากิโลเราเท่าไดรเนาะจะหาเมื่อเนาะอันนี้เป็นปลาน้ำคลองบ่ตัวนี้ยเป็นอะไรผักเครื่องปลาน้ำคลองบ่เออไม่เอาไม่ขาปลาน้ำคลองแล้วไปายังนี้ สวยหาเนาะฝันไหนไมันบอกเออมนบอกนีก่ฝนไหนบ่ปอไไนายไปเนาะนา่แห้งหญ่แหงไเนาะเบ่งบรรยากาศเนาะเลาะบงกันเนาจังซื้อน้ำล้างเนาะเลาะบงกันพักมีซีซ้อมอย่างต่างๆเนาะล่ะละป่าออกไปเนาะป่าเต้นละ ฟ้าเต้นน้องลำพี่น้อง,งอะไรอนี่ล<ม>เข้ามาด้านหน้ากับเออห้างกันกินลายลาย,ลายพี่น้องคคำลำลือเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็เป็นากานกั้งธวิตที่ว่าบอลเตอร์ควรจะสู้ได้มาเล่นที่อัตลาด <c oughs> <c oughs> เลาเนาะทุกคนเพิ่นบ่เคยมา,จากจะแค่พี่น้องวันนี้เพิ่นมีโอกาสได้มาเนาะอ,อันนี้คืออันนี้ก็หออกไไหหะ,ะหอกอะไรกระหอกกระหอกเนาะกระหอกเปิดกระหอกพี่น้องเลยก็ะหอกเขมีเนาะอันนี้ไครโตเดี๋ยวขนาด้เอ่ยนี่นะ เซนต,ตัวละแซนฝายมานะเขาจะซื้อเป็นลาบนะมาน้นะงเข้าใจเด้อโอยเอียนก็มีพี่น้องนีฟุกซุดเนาะเอียนกบก็มีนเนาะไปป่านะคุณอะไรพี่น้องเขาา้าบรรยากาศด้านหน้าก็มีอาหารการกินหลายอย่างเนาะหลายอย่างอาหารการกินมีฟุกซุดเลยเนาะฟุกซุดเนาะ เขาจะเลาะเบื้งกันเนาะเลาะเบื้งบรรยากาศด้านในกันเนาะมันมียังแน่มีอาหารกันกินยังไงเฮาจะเป็นกุ้ยไก่กับไก่ปลาปลายังมีไเลนะปลาอย่างนี้ปลาเค้กค้ามีกิโรเลยเดี๋ยวค่ายเป็นดเงโอ้วันนี้ประมาณซีฮาวเนาะฮาโลไปเนาะ ไงแห้งเนาะห้ากิโลกิโลยวเนาะครบสุดเลยฮะการกินอ๋อถูกป่าไหมนองป่าปลาป่ามีแต่ปลาฮก,การกินนะนี่อันนี้ไก,กล้นะไกลนี่นะคือว่าจะเป็นผักมีซีสอมเนีย่ยกระไไเนอะเยผักมีซีสอมนีก่กระไล ลายแหงหนะย,ยางเบิรงก็นาะยางเบอรงสุดๆหนอ่ะยางกับคืนเนาจะซื้อยางเนาะือพักซื้อมีนนจากเล็กจากน้อยนหนอะละเบอรการน้อย,อยนึงเนตลาดเหลาเนาะือว่าฮ้สึกแวบคนไลยเนะตัวนี้เป็นบอลจุดสุ่มกมับมาแมนะนตัวนี้ เป็นบอลจูซูมของคนไปเนาะนั่นแหละเพรว่าตัวนี้ก็เป็นทิ่ทางหลวงเป็นตลาดที่มันใหญ่เนาะใหญ่แห่งหนึ่งของังคุลโรจัน์กอแม่นไปเนาะนั่นแหละใครได้ไปได้มาก็าลืมเข้ามาเบิ่งกไปเนาะเข้ามาเบิร์กเขาบแล้วก็มาหาเลาะซื้อเบิ่งเนาะเป็นแบบว่าอาหารการกินบอลอังกฤษก็มีเนาะโซล่าก็เป็นอาหารอาหารสดเนาะแมนบอรบอเตอร์เนาอาหารสดโซลายเนาะนี่ป่าใช่ไหะเออเนาะป่าเข้ามาโซ่ก็เป็นเป็นป่าไปเนาะ ปลากระเงยปลายังก็มีเนาะล่ายางมาปลาจะจะกนั้นกจะหามเนาะจะสื่อพักเสียงเบาๆมาปลาปลาก็มีเนาะคอร์ดปลาไนี่ก็มีนะเป็น์เกมพี่น้องขายจักจักไม่นึงพี่น้องะขายจักน้อยนึงร้อพี่น้องนั่นแหละขายหลายพี่น้องะขายหลายแล้วมันสติ เรืองขนมไายหลายเนาะเป็นอาหารการกินขนมปูปูเป็นปลาต่างๆเนาะผักมีซีซอมมต่บุหรเป็นโตอย่างกกเราดนครับุหกันเป็นเปล่งฟองแไปเนาะเออนี่อาจจะเป็นได้ได้แต่แตแต อาจะเบิ่งเพือนหอยจะสื่อสื่อปลาแห้งบอกสื่อปลาแห้งปลาแงเนาะไปกินเนาะเดี๋ยวไปเอาะเนาะก็หองในต้นเขาได้เอลยต้นเก้าสิบต้นเก้าสิบมันเป็นแห้งเนาะแต่เนาะอันนี้เนาะคืออะไรคือกันบอกคือกันอันนะไรละแม่เอือกต้นนี่ละแม่เอืโอ้เอาเป็นน้ำนะอ๋อแสนห้านะไอ้เบ่งปลาแห้งไปบอกเตยไปเร็งปลาแห้งเนาะเอาไปซื้อปลาแห้งไปเอาะเนาะ คือปลาแห้งจะได้จักน้อยเนาะพี่น้อกคบคบก็มีเนาะปลาแห้งก็มีพี่น้อกอะไรปลาแห้งปลาแห้งนี่คาจังไงเลยเนี่ยมันอาหารสิพันมัดอะรมัดอาหารสิผันกินไม่น้องเดลยปลาแห้งเป็นปลาแห้งไปยังพี่น้องเออพี่น้อกในขาเส่าขายพี่น้องเลยโอเคเนี่ยอะไรไม่หรอกราคาเขาถามเนาะเขาถามแบบอาหารการกินหรือปลาแห้งนะพี่น้องกะราคาธรรมดาไม่คิดว่าแพงขนาดไหนเนาะอะไรแพงข่าดไหนห้างการกินนะอย่าได้เนาะนี่นะ มาเลาะตลาดลาวหอมอิดเนาะพี่น้องย่างดงองๆเนาะพี่น้องเลยมาตลาดลาวหอมอิดพี่น้องจะไปเบิ่งอีกโซนหนึ่งเนาะอีกโซนหนึ่งที่เออเอาย่างอีกโซนหนึ่งพี่น้องอันนี้โซนแบบอ่าสินสดพี่น้องเด้อ่วนสินสดก็จะประมาณพี่น้องหานอ่าจะเป็นจะได้วะสินหมูสินงัวพี่น้องเนาะแม่นบ่จะเป็นสินหมูเด้อสินงัวงเลยพี่น้องแต่ไห้ลากกับอะไได้ติดเหลืองพค่นวะ ยันเที่ยวมาแล้วบ้างเยกยนทิดเรีองตัวนี้กะว่าบางหางกะได้ขายดีบางหางกะบ่ค่อยได้ขายไปไดนเด็กพี่น้องเลยอะไรพี่นอ้องข้างหน้าก็มีติศีนพี่น้องเลยยันติดเหลืองพี่นอ้องเอ้ยใายเอาใายไลยกาหยันติดเหลืองพี่นอ้องติดเหลืองติดแดงติศยางพี่นอ้องนั่นแหละต้องม,มีนากาศนี่ศีนพี่นอ้อง นี่เป็นโซนเป็นโซนเป็นโซนเนาะจะซื้อผักซื้อมีซื้ายังไปอยู่ไปกินพี่น้องแต่ว่าเราไฮไปธรรมดาแล้วพี่น้องเนาะไปไฮเจาะจงไรกันบ่ได้เพื่องเนาไปไฮเจาะจงไรมันบ่ได้ตัวนี้ก็จะเป็นโซนที่ว่าก็จะขายเสินค้าประเภทอาหารทะเลเนาะทุกคนเนาะทุกคนจะเป็นโซนอาหารทะเลพี่น้องะกันว่าเบาเตือนเราเป็นโซนอาหารทะเลขายเนาะมันจะมีช่องตามโซนพี่น้าะลายเนาะแต่ก็ไฮเบิ้ง คันทานพี่เนาะคันทานเออสูตรอาหารทะเลกลันลายลายพีย่เนอะเดี๋เป็นกูเป็นปลาเป็นยังก็ลายปลาหมึกก็มีเนาะกุ้งก็มีเป็นใสเป็นยังนะล่ะกุ้งมีเออเหรอมีเจ้าตัวใหญ่ยยๆพี่เนาะใหญ่ๆเนาะเป็นอะเนาจะมาซื้อพี่เนาะโซนี้ยัง <c oughs> ยังวันมีเงิน,ยงนอยู่เนาะนั่นแหละเออ มุมบ้านพี่เงินคนไก่ก็เฮ็ดเป็นระบบระเบียบพี่น้องเลยเด้นไลน์พี่น้องเดิยไลน์พี่น้อง,ดองดเดิยไลน์เด้ออะไรเลาะโซนเบื้องบรรยาก,กาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบื้องในโซนเลยตัวน,ออนี้มันตล,ลาดเราเป็นโซนค่ายปลาพี่น้องเนาะคลายปลาค่า,ายย่างพี่น้องมีโซนน้องเอื่อยนี่เราเคยมาให้แต่แต่โอ้ดู ประดุกพีน้องเอาขึ้นม,มาใหา้เนาะจะให้เบิ้งโซนนี้เนาะบอเตอร์รยังได้เนาะโซนนี้เบินะ้งนี้เอาละทุกคนรายการที่ว่าเนาย่างไปประมาณสิบสามนาทีเนาะวันนี้นเราไปะไดกับจะสื่อเครื่องนวันนี้เนาะเขาเอิน่น่าย่างรอบวงบรรยากาศพี่น้องย่างรอบวงมีหารกัน,นกิอนอังไงเนี้ยฮะพี่น้องในเบื้องในส้มนะมีห้ารกันกินอย่งไนีวันนี้ก็เพิ่งเวลานาทีสิได้ซื้อได้พออี่น้องเขาขนหลายหุ้มเลยพี่น้องหุ้มเลยพี่นอ้ออ่านั้นมาจะได้คลายแห้งดีไหมเนาะ ผมเนาะนี่มันจะซื้อเครื่องซื้อของนะต่างๆพี่น้องโอ้รู้สึกแบบโอ้มาหน,น,นีคน,นคนร้ายพี่น้องคนร้ายเอาละทุกคนรายการที่เหาย่างโลไปประมาณอ่า30-40นาทีเนาะเขาจะมาซื้อเครื่องในงบ1แสนกี่บาทจะได้เงิงแน่เนาะไปเบิ้งกันเลยในงบแสนเกพน๊พี่น้อง,ง,งจะได้เงินแน่พี่น้องงบหนึ่งแสนจะได้เงินแน่พี่น้องเขาจะมาท้ามึงเนาะท้ามแบบซื้อพักซื้อย่างเนาะซื้อพักซื้อย่างมาใบพี่น้องเลย พักบบใส่ตู้เย็นพี่น้องมปัปะไว้นอนนั่นแหละผักมีซีซ้อมสองสิบแล้วเออเดลาร์ได้นึงเลาะเบื้องผักกันนะพี่น้องเบื้องผักเบื้องมีเบื้องยังพี่น้องบล็อาจะซื้อไปไว้ตู้เย็นเนีงต่างๆพี่น้องซื้อซื้อมักแต่งบ่เนาะซื้อมักแต่กิโลสาหามะ แกิโลสองพันมักแตงหน่อยกิโลสองพันพี่น้องมักแตงหน่อยเนาะนี่มักแตงให้เหรอเคพี่น้องนั่งจักซื้อมักแตงหน่อยนึงเนาะซื้อมักแตงเราจะซื้อผักกาดได้พี่น้องเดี๋ยวจะไปแกงไส้ย่างเนาะใส่หมูบอไส้ย่างกับปลาันไปพี่น้องเนื้องาเบิรงโซนเนาะงางเบิองพี่น้องโ่ะสุดแบบคนหลายคนหลายคนหลายแห้งดิ่งๆเลยจะเป็นน้ำน้ำมอกน้มไม้ก็มีพี่น้องเลยอาจจะห้ามือแถวนี้เนาะ ขับรถไปซื้อแค่หนี่เพิ่นเนาะนี่ซื้อผักกาดเพิ่นเนาะสองเบิ้งผักกาดผักหยางเนาะผักกาดขาวเพิ่นเนาะจะซื้อผักกาดขาวยังไป็นใบทุเย็นเพิ่นเนาะก็จะได้กินไลยมือนั่นเองนั่นแหละแล้มเงแม่ขาสาวขายเพิ่นเนาะนั่นแหละนี่คือตลาดล้าเพิ่องเนาะเลยยังเป็นอะไเดี๋ยวนี้ก็เนาะยังเป็นเบิ้งบรรยากาศเนาะ กูก็มีพี่อน้องพี่อน้องจะซนะื้อมักทั่วพี่น้องซื้อนะซื้อมักทั่วพี่น้องเนี่ยซื้อมักทั่วน้องเอ้คนงายมั้งเนาะซ <g ười> ื้อมักทั่วเนื่องพี่อน,อน,น้องสองพ,พันสองพันค <Okay. S 1> ่ะสิบหกสิบเจ็ดได้แล้วนะมีต้อยด้วยพี่น้องซื้อเนาะซื้อไปไว้ตู้เย็นพี่น้องเพาจะได้กินพี่น้องต่างๆได้แล้วเนาะ มักน huh? yeah. ้ำบ่าก็ได้อะเอาไปซื้อผักมีกิจส๊อตเข้าใจเด้อไปซื้อยางต่างๆพี่น้องเป็นอาหารกันกินเบิ้องก่อนเนาะยางเลาะเบิ้องก่อนเนาะยางเลาะอีกขึ้นนึงยางเบิ้องพี่น้องยางเบิ้องไปเบิ้องนํากันพี่น้องเบิ้องบรรยากาศนําการมียางแด่พี่น้องให้ซื้อมียงแดให้ซื้อเนาะ พี่น้องเพี่น้องเต็มเต็มกันเลยนะซื้อผักกาดนี่แกงเนาะเขาเอาจะซื้อผักผักกาดไปแกงพี่น้องแกงนี่ซีนมูซีนย่างลำบัวเขาจะซื้อไปแกงเนาะห้ามมืนกิโลเขาแด้เนาะก้านไหนมาแม่นบอกแม่นบ่ จะหาเมืองพี่น้องตักการซื้อพกการปรแกงใส่ซีโมนั่นแหละในเขากับอันนี้หอดโลดหนึ่งบ่บ่หอดเอาอันนีน้เนาะเขาจะเอาไว้โลดหนึ่งพี่น้องเนอเขาจะซื้อไว้เลก็กจังน้อยพี่น้องเขาจะไปแกงนี่เนาะกำลังเลือกพี่น้องเลือกเนาะมาเลย บเมฆาพี่น้องบุเมฆาคนงามสวยลายๆสเมฆากันนะครับเดมองหน้าสาวลยเนาะกบใบกับหบกเนาะหกกใบเนไ่เดกพี่น้องเมฆาคนงามพี่น้องขายเดเดมาซื้อซไน้เนืงอขึ้นมาเมฆาไหมเอาเมฆาไหมเนาะยิ้มไเด้ยิ้มเด้ให้หกันกันดะเต็ม ไปน้องเลยขาดดูตลาดเาลใหไน้องเอ้าไปน้องซีนก็คือวันาล่ไปน้องลายแหงซีไปน้องบุดนอนใหม่ไปนะน้องตอนนึ่งอใจเด้อขอบใจอะไรนะกคหลังจากที่ว่านเอาซื้อเครื่องในงบแสนหนึ่งกับสิได้ประมาณนี้ อันนี้จะเป็น,นกินหมูสามชั้นล่ะก็ได้ผักกาดมะกครักกวล่ะก็มะแตงนะทุกคนเนาะในม็อบเดียวกันท,ที่สำหรับอา่าคลิปนี้นะคลิปคลิปไว้สนิก่อนจะได้กับฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์ฝากไปที่ตามมาซ่องยูทูปอะแบบว่าซ่องยูทูบี้คลิปปากหลายนะทุกคนเนะาะอ่าเมื่อกี้อ่าโอกาสหน้าเขามีโอกาสมีเวลาเราจะได้มาซื้อเครื่องหรือพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศะอะไรอางเงีตลาดลาวเนาะทุกคนเนาะเอาคลิปคลิปไว้สนิก่อรทุกคนนะขอขอบใจ